Unit 2 Treasure Island EP 6 ขอให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 38 นะคะ Open your book page 38 นักเรียนจะเจอกับบทสนทนาระหว่างโจอี้กับเดซี่นะคะ โจอี้ก็จะคือตัวหนังสือสีฟ้าและเดซี่คือตัวหนังสือสีชมพู เขาทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะไปผจญภัยไปหาสมบัติกันค่ะ เราจะมาดูว่าเขาคุยอะไรกันและเขาหาสมบัติเจอหรือไม่นะคะ ขอให้นักเรียนจดคำแปลหรือคำศัพท์ลงไปในหนังสือนะคะ การจดหรือการเขียนคำศัพท์บ่อยๆตามที่ครูบอกเนี่ย จะทำให้นักเรียนจดจำคำศัพท์และเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โจอี้นะคะพูดขึ้นว่า How can we get to the treasure? สำนวนนี้นะคะใช้เพื่อถามว่าเราสามารถจะเดินทางไปที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งได้อย่างไร เราจะใช้สำนวน How can we get to ตามด้วยสถานที่นะคะ Treasure ก็คือทรัพย์สมบัตินะคะ พวกเราจะไปที่สมบัติได้อย่างไร Daisy ตอบว่า first first ก็คือขั้นแรก ลำดับแรกนะคะ We พวกเรา have to have to แปลว่าต้องนะคะ ต้องทำอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ Go through ผ่าน the dark forest นะคะ ป่าแห่งความมืดนะคะ Daisy ตอบว่าขั้นแรกเลยนะ พวกเราเนี่ยต้องผ่านป่าแห่งความมืด 15 หรือ 15 minutes later นะคะ 15 นาทีต่อมา โจอี้พูดว่า Is that the pirate village? นะคะ นั่นคือหมู่บ้านโจรสลัดใช่ไหม นักเรียนจำชื่อของสถานที่ได้ไหมคะ Pirate Village นะคะ หมู่บ้านโจรสลัดนะคะ Daisy ตอบว่า Yes, be quiet, we have to go around it นะคะ เดซี่ตอบว่า yes ใช่แล้ว Be quiet เป็นประโยคคำสั่งนะคะ นั่นก็คือสั่งให้เงียบๆนั่นเอง We พวกเรา have to แปลว่า ต้องนะคะ พวกเราต้อง go around ไปรอบๆ it มันนะ ไปรอบๆมัน คำว่า it หรือมาในที่นี้ก็คือหมายถึง หมู่บ้านโจรสลัดนั่นเอง ใช้แทนคำว่า pirate village นะคะ ใช่แล้วล่ะ อย่างเงียบๆนะ พวกเราเนี่ยต้องเดินไปรอบๆมันนะคะ Joey is walking around การใช้ verb to be บวก verb ing แปลว่ากำลังทำสิ่งนั้นอยู่นะคะ Joey is walking Joey กำลังเดิน ไปรอบๆ around นะคะ Daisy ก็พูดขึ้นอีกว่านะคะ Stop don't go into the black lake Stop ก็คือหยุด หยุดก่อน Don't ก็คือเป็นเชิงปฏิเสธ เป็นคำสั่งเชิงปฏิเสธ เป็นการสั่งห้ามนะคะ อย่าห้ามนะคะ ห้ามอะไรคะ go into เข้าไปใน the black lake อะไรเอ่ย ทะเลสาบสีดำ We should go over the rope bridge นะคะ พวกเรา นะคะ should ควร go over ก็คือเหนือใช่ไหมคะ ขึ้นไปเหนือ the rope bridge สะพานเชือกนะคะ bridge คือสะพาน rope แปลว่าเชือกนะคะ เดซี่บอกว่าหยุดก่อน อย่าเข้าไปในทะเลสาบสีดำนะ พวกเราควรขึ้นไปเหนือสะพานเชือกนะ ใช้สะพานเชือกข้ามไป นักเรียนดูรูปภาพแผนที่ในหนังสือนะคะ นักเรียนจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ถึงสถานที่ต่างๆ ว่าเขาเนี่ยเดินทางไปอย่างไรนะคะ 10 minutes past จำคำว่า minutes ได้นะคะ minutes ก็คือนาที pass ก็คือผ่าน หมายความว่า 10 นาทีผ่านไปนะคะนี้ตอนนี้พวกเขาเนี่ยได้ข้ามสะพานเชือกไปแล้วนะคะ 10 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ โจอี้ก็พูดขึ้นว่า What's this? นะคะ นี่คืออะไร โจอี้สงสัยนะคะ เดซี่ตอบว่า Dead Man's Marsh นะคะจำสถานที่นี้ได้ไหม Dead ความตายของคนตายเกี่ยวกับคนตายเป็น adjective นะคะ man มนุษย์ marsh หนองน้ำ dead man marsh นะคะ รวมกันก็คือ หนองน้ำของคนตายนะคะ We พวกเรานะคะ have to แปลว่า ต้อง ต้องจำให้ได้แล้วนะ เจอ3ครั้งแล้ว have to แปลว่าต้อง go through เดินผ่าน it มัน ในที่นี้ก็หมายถึงว่า ต้องเดินผ่านหนองน้ำนี่เอง เดซี่ก็ตอบว่า อ๋อเนี่ยหนองน้ำของคนตายไง พวกเราเนี่ยต้องผ่านมันไปนะ โจอี้ถามขึ้นว่า now what นะคะ ตอนนี้อะไรอ่ะ ผ่านไปสักพักเขาเจออีกสถานที่หนึ่งจึงถามเดซี่ว่าแล้วตอนนี้ล่ะนะคะ สิ่งที่เขาเจอเนี่ยคืออะไร เดซี่ตอบไปว่า now ตอนนี้เหรอนะคะ now ก็คือเดี๋ยวนี้ตอนนี้ we พวกเรา have to ต้อง go into เข้าไปในไหน Death Valley หุบเขาแห่งความตายนะคะ and look for ดูตรงนี้ค่ะคำว่า look for แปลว่าค้นหานะคะ ค้นหานะนักเรียนขอนอคนไม่โทรค้นหออาหารนะคะ ค้นหา a waterfall อะไรเอ่ย น้ำตก จำได้ไหมคะ คำศัพท์สถานที่ เดซี่ตอบว่า ตอนนี้นะ พวกเราเนี่ยต้องเข้าไปในหุบเขาแห่งความตาย และหาน้ำตก หาทำไม นะคะ เรามาดูกันต่อ They are walking for a while นะคะ are walking มาอีกแล้วนะคะ verb to be บวก verb ing นะคะกำลังเดิน for a while ก็คือสักครู่สักระยะหนึ่งนะคะ พวกเขาเดินไปสักครู่หนึ่ง โจอี้ก็พูดขึ้นว่า there it is there it is ก็คือเหมือนเราเจออะไรสักอย่างแล้วก็พูดว่านั่นไงล่ะนะคะนั่นไงล่ะ เดซี่ตอบไปว่า yes ใช่แล้วล่ะ and behind it คำว่า behind แปลว่าข้างหลังนะคะ และข้างหลังมัน we พวกเรา should ควร find หา และข้างหลังมัน ข้างหลังมัน มันในที่นี้ก็คือหมายถึงน้ำตกนะคะ waterfall ประโยคที่แล้วและข้างหลังของน้ำตกนั่นเอง We should find the entrance entrance คือทางเข้านะคะ ข้างหลังของน้ำตกเนี่ย พวกเราควรจะหาทางเข้า to the secret cave secret cave คือถ้ำแห่งความลับนะคะ เดซี่ตอบว่าใช่แล้วและข้างหลังมันนะ พวกเราจะพบกับทางไปสู่ถ้ำแห่งความลับ นักเรียนเรียงลำดับดีๆนะคะ They are climbing to the back of the waterfall นะคะพวกเขากำลังปีนไปด้านหลังของน้ำตก พอเขาเจอน้ำตกแล้วเขาก็ปีนไปทางด้านหลังของน้ำตกเพื่ออะไรคะ เพื่อหาทางเข้าสู่ถ้ำแห่งความลับ ถูกต้องไหม โจอี้ก็พูดขึ้นว่า We found treasure นะคะคำว่า found เป็น verb ช่องที่2ของ find นะคะ ที่แปลว่าค้นหา เขาใช้กริยาช่อง2ก็คือเขาหาสิ่งนั้นเจอแล้วนะคะ หาอะไรเจอคะ treasure สมบัตินั่นเอง พวกเราเจอสมบัติแล้วประมาณนี้นะคะ เดซี่ก็เลยพูดขึ้นว่า Great now how do we get back to the boat? Great ยอดเยี่ยมมาก Now ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ how อย่างไรนะคะ how อย่างไร do we get back get back กลับไปค่ะ to the boat ที่เรือนะคะ เดซี่ก็บอกยอดเยี่ยมเลยนะคะ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้นะ พวกเราเนี่ยจะกลับไปที่เรือยังไงล่ะนะคะ How do we get back to the boat นะคะ เรื่องราวของบทสนทนาการหาสมบัติก็จบเพียงเท่านี้นะคะ จากเนื้อเรื่องทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันในหน้าต่อไปนะคะ นักเรียนดูหนังสือที่หน้า 39 นะคะ Open your book page 39 ที่หน้า 39 จากเนื้อเรื่องที่เราได้เรียนกันเมื่อกี้นะคะ นักเรียนจะต้องตอบคำถามทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ Read the conversation นะคะ อ่านประโยคบทสนทนา between ระหว่าง Joey and Daisy ระหว่าง Joey และ Daisy then write แล้วก็เขียน true นะคะ T R U E true แปลว่าเรื่องจริง ถูกต้องนะคะ พูดง่ายๆว่าข้อ 1-5 ถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง ถูกต้องตรงกับเนื้อเรื่องบทสนทนาเมื่อสักครู่ ให้นักเรียนเขียนตัว T ตัว T นะคะ ที่แปลว่า true นะคะ แต่ถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องไม่จริง เรื่องที่ผิดไปจากบทสนทนาที่เราอ่านเมื่อกี้ ให้นักเรียนเขียนตัว F ที่มาจากคำว่า false นะคะ ที่แปลว่าผิด เข้าใจไหมคะ ถ้าข้อไหนกล่าวได้ถูกต้องให้เขียนตัว T ถ้าเรื่องไหน หรือข้อไหนกล่าวผิดไปจากเนื้อเรื่อง ให้เขียนตัว F นะคะ และนักเรียนควรทำด้วยตัวเองก่อน เพื่อเป็นการฝึกว่านักเรียนเข้าใจในสิ่งที่เรียนหรือเปล่านะคะ แล้วค่อยมาดูเฉลยกับครูนะคะ เรามาดูข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์ให้ว่า Joey and Daisy are finding the treasure. Joey และ Daisy are finding กำลังหา the treasure สมบัติ True หรือ false คะ เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง คำตอบก็คือ true นั่นเองนะคะ โจอี้และเดซี่เนี่ยกำลังหาสมบัติกันอยู่นะคะ จากเนื้อเรื่องทั้งหมด ใครตอบเหมือนถูกเหมือนครูบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ โจทย์ให้ว่านะคะ they พวกเขา have to ต้อง go through ผ่านนะคะ the dark forest first. Dark forest ก็คือป่าแห่งความมืด first ขั้นแรกลำดับแรก พวกเขาต้องผ่านป่าแห่งความมืดเป็นอย่างแรกใช่ไหมคะ จากเนื้อเรื่อง ถ้าจำไม่ได้เนี่ยต้องย้อนกลับไปดูที่เนื้อเรื่องแล้วล่ะค่ะ จากบทสนทนานะคะ นักเรียนดูตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่เดซี่พูดว่า First we have to go through the dark forest นะคะ ขั้นแรกเลยนะ พวกเราเนี่ยต้องเดินผ่านป่าแห่งความมืดนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ คำตอบข้อ 2 ก็คือ true ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นเรื่องจริงนะคะ เป็นเรื่องที่ถูกต้อง ไหนใครถูกต้องเหมือนครูบ้างเอ่ย ต่อไปข้อ 3 นะคะ โจทย์ให้ว่า They came to the island by train. They พวกเขา came verb ช่องสองของคำแปลว่ามานะคะ มาที่ island island ก็คือเกาะ by train โดยทางรถไฟใช่ไหม พวกเขามาที่เกาะนี้โดยทางรถไฟ โดยสารรถไฟมาใช่ไหม นักเรียนคิดว่าเขามาโดยยานพาหนะอะไรคะ ถ้าเราจะมาเกาะ โดยปกติแล้วเราคงจะไม่มาโดยทางรถไฟนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหลักฐานของการเดินทางก็คือประโยคสุดท้ายของเนื้อเรื่องที่เดซี่พูดว่า Great, now how do we get back to the boat? เห็นไหมคะ ยอดเยี่ยมไปเลย แล้วตอนนี้เราจะกลับไปที่เรืออย่างไร แสดงว่ามาโดยเรือนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 3 ก็คือ false เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ ต่อไปข้อ 4 There is an entrance behind the waterfall. There is there are อยู่หน้าประโยคแปลว่ามีนะคะ Entrance ทางเข้า behind ข้างหลัง waterfall น้ำตก มีทางเข้าอยู่ด้านหลังน้ำตกใช่ไหมคะ จากเนื้อเรื่องเมื่อกี้ นะคะ จากบทสนทนานี้นะคะ Yes, and behind it we should find the entrance to the secret cave. และข้างหลังมันนะคะ เราจะเจอทางเข้าไปสู่ถ้ำแห่งความลับข้างหลังอะไรคะ ข้างหลังน้ำตก ใช่ไหมคะ หมายถึงข้างหลังน้ำตก น้ำตกนะคะ ข้างหลังน้ำตกเจออะไร เจอถ้ำแห่งความลับ ทางเข้าถ้ำแห่งความลับนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 4 จึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องค่ะ true นะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ โจทย์ว่า They found the treasure at the pirate village นะคะ พวกเขาพบ found พบนะคะ treasure สมบัติ at ที่ pirate village หมู่บ้านโจรสลัด ตกลงเนี่ย ทรัพย์ ขุมทรัพย์ ทรัพย์สมบัติเนี่ย อยู่ที่หมู่บ้านโจรสลัด ใช่หรือเปล่าคะ จากเนื้อเรื่อง ขุมทรัพย์อยู่ที่ไหนคะ เขาเจอขุมทรัพย์ที่ด้านหลังของน้ำที่ถ้ำแห่งความลับถูกไหมคะ ด้านหลังของน้ำตกมีทางเข้าไปสู่ถ้ำแห่งความลับ เพราะฉะนั้น ขุมทรัพย์ก็คืออยู่ที่ถ้ำแห่งความลับ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 จึงเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ false เติม F ไหนใครถูกหมดทั้ง 5 ข้อเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่มีข้อผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรนะคะ เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะ จากนี้ขอให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในเล่ม workbook ก็คือเล่มแบบฝึกหัดเปิดไปที่หน้า 35 แล้วก็ 36 ให้นักเรียนใช้เนื้อเรื่องบทสนทนานะคะ เมื่อสักครู่นี้ เนื้อเรื่องเหมือนกันเลยนะคะ แต่มีบางคำที่หายไป ให้นักเรียนเขียนคำที่หายไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ และแน่นอนว่าอย่าลืมถ่ายรูปงานส่งครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ